หลวงพ่อแม้นอยู่ก็ประมาณ57พอแกสร้าง57แล้วแกก็ไม่สบาย
อ๋อ
ไม่สบายแล้วเมื่อ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนายฟูจากช่องนายฟูพาดูเรื่องจริง วันนี้เราพามาดูวัดร้างกลางชุมพรนะครับ วัดเขาเจดีย์ครับที่ดังอยู่ตอนนี้เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับ ได้มาสักการะ ที่วัดนี้นะครับ จากที่ได้สอบถามมาร้านค้าเยอะมากกว่าเดิมครับ คนก็ได้หลั่งไหลเข้ามาสักการะมากกว่าเดิมครับ จากทั่วทุกสาธารณทิศนะครับ ครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดู ด้านในดีกว่าครับ ว่ามันจะ คนเยอะขนาดไหนนะครับ
นายฟูพาดูเรื่องจริง
มีเศษรายบ้านข้างบนนะคะ
โอ้ มีพวงมาลัยด้วย
มาอุดหนุนป้าหน่อยสิคะ
นี่ครับมีพวงมาลัยด้วย เดี๋ยวเราจะเอาพวงมาลัยไปสัก มาสองคนครับเอาสองพวงครับไปสักการะ
เอาสองคนพวงใหญ่เลยลูก เอา
เท่าไหร่นะครับ
พวง50 บาทค่ะเอามา100เลยลูกค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ที่อุดหนุนขอบคุณมากมากค่ะมาจากไหนคะเนี่ย
ครับ ครับผม มาจากเนี่ยครับ
โอ้ยขอบคุณนะคะที่อุดหนุนป้าน่ะโชคดีค่ะ
ในตัวเมืองนี่ครับ ครับผม ครับผม ได้ ดอกไม้ไปสักการะแล้วครับ เป็นพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย
แฮ่
โอเคครับเราก็เดินได้มาถึงประมาณ 20% นะครับจากจุดที่เราจะขึ้นไปถึงยอดนะครับน่าจะประมาณระยะทางน่าจะประมาณไม่ถึงกิโลครับ แต่จากถนนใหญ่เข้าไปประมาณ 700-800 เมตรเองครับคือมันสะดวกมากครับคนขึ้นเหนือลงใต้นี่แวะเข้ามาสักการะได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นศาลของ
สุด
แต่สถานที่ตรงนี้จะเป็นสถานที่ของวัดพระใหญ่นะครับตรงนี้ครับ มีกุฏิมีหลวงพ่อ
สุขภาพแข็งแรงนะครับผม เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับผม
ดังแน่ช่องนายฟูพาดูเรื่องจริงตามเข้าไปดูได้เลย
แก้วแก้ว
เต็มเลย
แฮ่
ตอนแรกนะครับมันจะมีแผงลอตเตอรี่เต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวต้องถามผู้รู้สักคนครับว่าทำไมแผงลอตเตอรี่มันหายไปไหนหมดตอนแรกเป็นโอ้โหเป็นแผงยาวเลยครับเป็นเยอะมากเกือบ100 เจ้าครับร้านค้าก็เริ่มเยอะแล้วครับปกติตรงนี้มันจะเป็นป่านะครับรกแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแม่ค้าพ่อค้าแบบนี้นะครับแต่นี่เริ่มมีเยอะแล้วครับ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ไม่มีครับ มีไหมครับข้างบนนะอ๋อมีครับเห็นพี่เขาบอกว่ามีอยู่นะครับข้างบนนี่เริ่มมีนะครับ
สุด
ร้อนๆเลยจ้า
ค่ะอยากเข้ากล้องค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยสิชิมดูก่อนได้ ของอร่อยจ้าชิม
หยิบให้ว่ะครับหยิบให้
ชิมเลย ได้แหมเอาเลยครับ
บ้านอยู่ไหนครับ
อ๋อบ้านพี่อยู่แถวนี้ละค่ะ
ของพื้นที่นะครับ
ครับคนพื้นที่จ้าอร่อยนะครับ
คนบีไซคนบีไซ
อร่อยไหมอ่ะ
ร้อย
ร่อยบอกเดี๋ยวร่อยร่อยทุกอย่างร้านนี้
ปกติแล้วมันจะมีลอตเตอรี่เต็มเลยมันเป็นเพราะว่าหวยออก
ไม่ใช่หวยออกเดี๋ยวเขาจะมาพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้
นานไงเพราะหวยเพิ่งออกไปนะครับ
จ้า
มีคนถูกไหมบ้างเปล่าครับ
โอ้ยเยอะรอบนี้เยอะมาก
ตรงนี้เยอะมากครับ
ลอตเตอรี่มีตั้ง30-40
ต่อไปนี้เจ้าหน้าที่ต้องหาที่จุดประทัดแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วไงคะมีแล้วมีแล้วด้านบน
มีแล้วโอ้ผม เห็นไหมครับแป๊บเดียวครับ
ค่ะ มีแล้วค่ะ
จากแรงศรัทธาของวัดพระใหญ่
กล้วยทอดเลยจ้ากล้วยทอดอร่อยอร่อยร้อนๆเลยลูก
โอ้มีหน้าทองด้วยนะครับ ถูกหน้าทองมาแล้วนะครับ
เต้าหู้ไหมคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายคนสวยๆเข้ากล้องเลยลูก
หน้าทองฮะ แก้วแก้ว
ร้อนๆเลยลูกเอาเท่าไหร่คะลูก
กล้วยทอดกล้วยทอดโอเคครับจะถึงแล้วครับ นี่ หวยครับ เจ้าแรกของ ซีซั่นนี้นะครับเพราะว่าหวยเพิ่งออกไป <laughs> เพื่อสิ่งนี้นะครับคนมาวัดสักการะขอพรนะครับขอเลขขอเด็ดงวดที่แล้วก็มีคนถูกไปเยอะนะครับหลายรางวัลครับ ติดตามข่าวมันได้ก็ทอดไม่หมดเลย ร้อย อ๋อ <laughs> ไปตามไป เราจะมาถามผู้รู้นะครับผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่ไว้สอบถามนะครับ มันล้างแต่ปีไหนครับคืออ่ะตั้งแต่สร้างเลย
ตั้งแต่ปี517แหละ
2517 2517นะครับ
2517ไม่2517สร้างเสร็จพอสร้างเสร็จก็อยู่มาระยะหนึ่ง คนที่สร้าง
ครับ
หลวงพ่อแม้นท่านก็ได้มรณภาพแล้วก็เมื่อท่านมรณภาพแล้วก็ร้างตั้งแต่นั้นมาก็ประมาณ50กว่าปีแล้ว
50 กว่าปีและระยะเวลาที่หลวงพ่อแม้นอยู่กับที่ปล่อยให้ร้างครับระยะเวลาประมาณกี่ปีได้ครับ ที่หลวงพ่อแม้นอยู่ครับ
ก็ หลวงพ่อแม้นอยู่ก็ประมาณ57พอแกสร้าง57แล้วแกก็ไม่สบายนั่นแหละ
อ๋อ
ไม่สบาย
ครับผม
แล้วเมื่อ หลวงพ่อแม้นไม่สบาย ก็มีพระอีกองค์หนึ่ง
ครับ
อาจารย์เมธาท่านก็มาสร้างกุฏิแล้วก็สร้างกุฏิแล้วก็ปั้นเสือ
สร้างเพิ่ม
ปั้นเจ้าชายสิทธัตถะ
อ๋อ
ม้าอะไรอย่างนี้ที่อยู่ด้านบน
อ๋อรูปปั้นนี่คือช่วง
หลวงเมธา
หลัง ช่วงพระเมธานะครับ
หลวงพ่อแม้นก็ตั้งแต่กุฏิเจดีย์กับเรือ
เจดีย์กับเรือหลวงพ่อแม้นนะครับ
แล้วก็เมธาก็มีห้องน้ำมีอะไรเมธา
ดูอะไรสัก จากพระเมธามาถึงวันนี้ประมาณกี่ปีครับ
ประมาณ50กว่าปี
50 กว่าปีเหมือนกันนะครับ
อาจารย์เมธาก็
ก็ ช่วงอายุคน
จากไป
อืม
แกไปแล้วก็ไม่ได้กลับมา
ครับ
แล้วก็ร้างตั้งแต่นั้นมาเพราะว่าทางด้านบนนี่ก็ทางป่าไม้ชุมชนเขา
มาดูแล
มาดูแลมาขึ้นทะเบียนเป็นป่าไม้ชุมชน
ครับ เลยแยกเป็นสัตว์คนละส่วนกับของพระใหญ่อ๋อครับ
คนละส่วนกัน แต่พระใหญ่ ทางพระใหญ่นี่ ก็เราสร้างไปได้เรื่อย
อืมครับ
จัดงานประจำปีติดทององค์พระใหญ่ได้แต่ด้านบนมันก็ทางป่าไม้ชุมชนก็เขาก็
อืม ดูแลอยู่
หวงพื้นที่
ครับผม
ทีนี้ชาวบ้านก็ไม่ได้ขึ้นไปดูเพราะว่าพระก็ไม่มีอะไรอย่างนี้แหละมันเป็นที่
ครับ ครับ ที่สงวน
ที่สงวน
เลยที่ปล่อยให้ร้างก็คือว่าชาวบ้านคือไม่สามารถจะไปตัดหญ้าทำ
ไม่ได้
บุกเบิกได้
ใช่
ก็เลยจำเป็นปล่อยให้ร้าง
ใช่เปิดได้เป็นบางสิ่งบางอย่างทีนั้นก็ละทิ้งไปแต่ทีหลังก็เราสนใจแต่พระใหญ่ทางด้านนี้ก็ร้างพอร้างเสร็จแล้วก็ที่ได้มาเป็นอย่างนี้ก็หลวงพ่อบุญชื่น
อืม ครับ อืม อืม
ท่านเดินทางมาพักคืนหนึ่ง
หลวงพ่อบุญชื่น
บุญชื่น ที่เดินทาง
ที่เดินทางอ๋อหลวงพ่อบุญชื่น
ที่เดินทางใต้นั่นแหละ
ครับผมหลวงพ่อบุญชื่น
เดินทางใต้เหมือนกับว่าท่านมาเปิดทางเปิดแสงสว่างให้นั่นแหละ
อ๋อพูดแล้วขนลุกเลยครับอ๋อที่เดินมาครั้งล่าสุดผมว่า
เดินมาทางละ
มาพักที่วัดพระใหญ่
มาพักที่ใหญ่
อ๋อหลังจากนั้นก็คนก็ได้ อืม
ธรรมดาไม่ใช่ท่านจะพักที่นี่การเดินทางของแก
ขนลุก อ๋อโปรแกรมไม่ได้พักที่นี่ใช่ไหมครับ
จะไปพัก ไม่ได้พักแต่แกตั้งใจว่าไปพักที่วัดเขาดินห่างจากนี้ก็ประมาณ8
อืม
กิโลพอดีแกมาเห็นพระใหญ่ไม่รู้แกนึกได้อย่างไงแกก็บอกทีมงานบอกว่าพักที่นี่
อืม
พอพักที่นี่ก็เข้ามาพักอยู่ด้านล่าง
ครับ
พอพักอยู่ด้านล่างแล้วก็ในทีมงานของแกแหละเพราะแกมาพักประมาณบ่ายโมงอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
ทีนี้ไอ้ลูกทีมงานอะไรมาแล้วก็เดินขึ้นมาเที่ยวข้างบนขึ้นไปพระใหญ่
อืม ขึ้นมาสำรวจดูเที่ยว
และ มาสำรวจ
ครับผม
แล้วก็ทางนี้มันก็รกอะมาช่วงนั้นไม้ขึ้นประมาณคือเอวคือนมอย่างนี้แหละพืชไปแหละ
ครับผม ก็คือว่ามันเข้าไปไม่ได้สะดวกแบบนี้ไม่ได้สะดวก
ไอ้คนที่มามันเห็นว่าสถานนี้มันจะเป็นอย่างไร
อืม
มันก็ขึ้นไปดู
อ๋อเลยขึ้นไปดู
ขึ้นไปพอขึ้นไปเห็นซุ้มประตูมันก็พองขนตัวพองขนแล้วมันบอกว่ามึนไปหมดเลยทีหลังมันก็ถ่ายภาพพอถ่ายภาพมันก็ออกชื่ออธิษฐานอะไรอย่างนี้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่มีมันก็เลยขึ้นไปพอเลยขึ้นไปก็เห็นเจดีย์เห็นพระเห็นรูปเสืออะไรอย่างนี้นะรูปปั้นมันก็ถ่ายภาพออกไป
อืม ครับ ครับ อืมครับ รูปปั้น อืม
พอมันลงมามันก็ถ่ายออกไปทางโซเชียล
โซเชียล ครับ
นั่นแหละ
เลย
แล้วประชาชนที่เห็นอยู่ก็
ข่าวก็ได้ อืม
มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งกันแหละ
อ่าครับผม
เพราะว่าทำไมเจดีย์อย่างนี้กุฏิอย่างนี้ทำไมปล่อยให้ร้าง
ครับผม
ก็คนฮือฮามาแหละเหมือนกับว่าหลวงพ่อบุญชื่นมาเปิดทางเปิดตาแสงสว่างให้กับสถานที่ตรงนี้
เปิดทางอืม ครับเพราะมันก็มีความมีมนต์ขลังมีพลังครับ
นั่นแหละอย่างนั้น มันมีคนขลัง
แล้ว คือเขาจะพัฒนาต่อไหมครับ
พัฒนา
พัฒนาแล้วรูปลักษณะพื้นที่อย่างเงี้ยครับเหมือนกับว่าจะทาสีใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำ
ทำ
เราจะพัฒนา
พัฒนา
เฉพาะที่บริเวณที่สร้างไว้แต่เรื่องข้าง
อืม
นอกๆไปเราจะไม่ตัดไม้ทำลายป่าเพราะเป็นป่าไม้ชุมชน
ก็ ครับ ครับผม
แต่ในบริเวณที่เราสร้างรัศมีตรงนั้นเราก็จะตกแต่งกันต่อไป
และจะมีพระมาจำวัดอยู่ไหมครับ
พระแม่อยู่
อ๋อ
พระแม่อยู่
คือ
เพราะถ้าพระอยู่มีปัญหา
เราก็ยังคง ครับ
เป็นที่ท่องเที่ยวไปเลย
ก็แม่อยู่
เราก็คง
ทีนี้พระจะอยู่ก็อยู่ข้างล่างสถานบนนั้นก็ไว้แต่เป็นสักการะบูชา
พระใหญ่ สักการะบูชาเป็น
ไม่ให้มีพระ
ให้มันเป็นโบราณไป
ให้เป็นโบราณไป สิ่งที่เราซ่อมแซมได้เราก็ซ่อมแซม
ครับ อันไหนที่
ข้างล่างพื้นล่างอะไรอย่างนี้นะ
ชำรุดแบบว่าต้องบูรณะนะ
ไว้เป็น บูรณะ
ครับผม
ไว้เป็นที่สักการะบูชา
ครับ
ต่อไปเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีน้ำมีไฟต่อขึ้นไปก็ได้ตัดมาตั้งแต่ว่าช่วงนั้นแหละ
ครับ
ตัดน้ำแต่เดี๋ยวนี้เราก็จะต้องพัฒนาจะต่อน้ำต่อไฟขึ้นไปให้ห้องน้ำอะไรเราก็จะไปทำพัฒนาให้เหมือนเดิม
ครับเพราะคนที่มาสักการะก็ได้เข้าห้องน้ำใช้พื้นที่
นั่นแหละบางทีเขามาเขารู้แล้วอยากจะไปดูไปเห็นเราก็ต้องทำบริการให้เขา
ครับ อำนวยความสะดวกนะ
ครับบริความสะดวก
โอเคครับ นี่ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่คอยดูแลความอำนวยความสะดวกให้ข้อมูลนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวขึ้นพาไปเที่ยวข้างบนดีกว่า
โอเคครับ ได้ครับงั้นเดี๋ยวไปเที่ยวข้างบนครับงั้นขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว ไม่ต้องไปนะ
ไม่ต้องไปขอบคุณมากครับคุณฤทธิ์
ได้
ครับ
นายฟูพาดูเรื่องจริง
ครับนี่ก็คือทางขึ้นนะครับเป็นทางลาดชันนะครับ ก็มันคืออยู่ประมาณยอดเขานะครับ ขอพรอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็จุดประทัดแก้บนนะครับ แสดงว่าตรงสถานนี้เป็นสถานที่จุดประทัดนะครับอีก
นี่ทางเดี๋ยวมีทางเดินไม้
ทางเดินตรงนี้ล็อกหมดเลยนะครับตอนแรกครับมันจะ ล็อกอ่ะอันนี้ก็
ทางไหลน้ำทางน้ำ
ใช่ครับทางน้ำนี่ก็เป็นทางดินแดงนี่เขาก็ เพิ่งพามาลงได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ นี่ครับ
ครับ
ที่ตรงนี้
YouTube ช่องไหนครับพี่
อ๋อช่องนายฟูพาดูเรื่องจริง
นายปูใช่ไหมครับ
โอเคฝากไว้
ครับ
ผม
ได้ครับ
ครับ
ช่องอะไรนะ
นายฟู
นายฟลู
พาดูเรื่องจริง
พาดู
เรื่องจริง
เรื่องจริง เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าของเก้าอี้จะมานะ
ยังไงนะ
เจ้าของเก้าอี้มาที่ว่าเขาบริจาคไว้อะ
อ๋อเจ้าของเก้าอี้ตัวนั้นใช่ไหมครับที่พศ 2514อะไรนั่นนะครับ
ใช่ใช่ 14
อ๋อเจอเจ้าของแล้วใช่ไหมครับ
เขาก็ปลูกมาเองนี่แหละ
อ๋ออยู่ที่ถ้ำสิงห์กันครับ
ขยายหลัง แกอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อแต่ตอนแรกคือว่าเป็นคนถ้ำสิงห์แต่ไปอยู่กรุงเทพหรือว่าไง
ครับ ก็เพิ่งไปไม่นานนี้เองครับ
อ๋อไปอยู่ที่นู่นแล้วแสดงแกก็รู้ข้อมูลนะ
ครับ
เพราะว่าแกก็น่าจะมาบริจาคบนนี้เลยใช่ไหมตั้งแต่ยุคนู้นใช่ป่ะ
ครับ ครับใช่
เก้าอี้นะครับมีเก้าอี้หนึ่งตัวนะครับ นี่จะถึงซุ้มประตูไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่ามีกุฏิสร้างอะไรบ้างครับ แต่นี่ทางซุ้มเข้าวัดนะครับ ซุ้มที่สร้างตั้งแต่พ.ศ. 27ครับเมื่อกี้ครับเดี๋ยวเราดูในรายละเอียด
2527
มีชื่อผู้สร้างไว้เรียบร้อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในกันไปเลยครับ
นายฟูพาดูเรื่องจริง